สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เมนูข้าวแลงนะคะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดบด อันนี้ที่ย่าพานะคะ ขาดไม่ได้ แจ่วบองนะคะ แจ่วบอง เบิ่งหัวปลาค่อก่อนนะพ่อแม่พี่น้อง หอมหอมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมากินข้าวแลงนำกัน อีโพได้สนะเบะ
ครับนี่เพิ่งไม่ได้กินบ่
บ่เราบ่กินบ่
มันก็อิ่มหรอ
อืมมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวแลงมื้อนี้แกงร้อนๆอยู่กันนะตวดๆอยู่
มาเด้อมาเด้อมา เอฟ ซี เอ้ยแกงหน่อไม้ใช้เห็ดบดนี่กูอยากอยาก
อีโพนี่สงสัยอิ่มแล้วเนาะอีโพพองนี่เนาะ
จังแล้วเอินยืนดิ
บ่
มาเด้อ
<laughs> โอ้ เอฟ ซี ตกใจย่าพาฮ้องปู่ผ่องกินข้าวบ่แม่นบ่ได้ยินบ่เปิดฟังธรรมะธัมโมอยู่อา
อิ่มก็นอนตัวเนาะ
อืม
เราบ่อยาก
แสดงว่าเลากินแล้วนี่ทอดปลาอั่นสลิดตั้งว่าบักหลายหนึ่งปลานี่นะปลาน้อยนะปลาเล็กปลาน้อย
ตื่น
แล้วก็อั่นแกงขี้เหล็กแหละแม่มื้อเช้านี้ตักไว้ให้เพิ่นอืมเต็มถ้วยนะแกงขี้เหล็กก็ได้ ตักใส่อั่นให้เจ้าไปวัดกับอั่นให้อีโพเลาใส่บาตรน่ะเต็มถุงหนึ่ง
พริกอันนั้นบ่ได้พริกมัน
พริกมันบ่เออเอา
พริกมัน ก็หมกมัน
เอฟซีเบิ่งย่าพากินข้าวก่อนเด้อเดี๋ยวป้าอรสิไปอั่นพริกมันอั่นห้านาทีให้ย่าพาก่อนเอ
อืม กินข้าวมันจะเทื่อนะ สองเทื่อนี่
อย่าพาเพิ่นกินแกงหน่อไม้ร้อนร้อน
อืม โอ้ยแซ่บคักเลยนะ
อา
แล้วจะบด
มันห้านาทีมาแต่ไสแม่ผู้ใดให้มันห้านาที
นี่เป็นพนังแซ่บหลายแซ่บหลายนี่กินข้าวแต่เช้าเนาะ
เก็บผักคะน้ามาพร้อม เดี๋ยวมื้ออื่นสิผัด ผัดใส่บาตร ให้อีโบใส่บาตร ผักคะน้า เพราะว่าเอาเอาแปลงผักคะน้า โอ้ มาแล้วพู้นน่ะ แสดงว่าบ่ได้ยิน <laughs> มาแล้วนะคะ ปู่มาแล้ว ร้อนเด้ปู่เอ๋ย เป่าแหน่ อันนี้จะเบิดเอาแกงขี้เหล็ก
นั่ง
อ่า
ตู้
อ่า ซั้นพอจั่งอีเบะว่ามันหยังมีแต่อยู่ในตู้ว่าซั้นว่า อืม โอ้ ย่ากินข้าวเป็นตาแซ่บขนาดเลย ไปเก็บข้าวบ่แม่มื้อนี้เจ้า
อืม
อืม
อืมพ่อแล้วอืม
บ่ อั่น เอฟ ซี ถามหาอยู่ว่าย่าไปไสน้อมื้อนี้ว่าซั้น อืม เมื่อวานนี้ เอฟ ซี เห็น อั่น ย่าพาไปปลูกกล้วยช่วยนะ เอฟ ซี เพิ่นว่า อั่น สิให้ค่าหมากค่าพลูอยู่ว่าซั้น อืม
ไปขวงไปฝากเร็วไม่ให้โนด
มื้อนี้หั้น ไปกับน้าสาวบ่
เขาก็เบิด
โอ้
เขาจนจูดเพื่อน
อ๋อ
ของนาก็เป็นนา
บ่
อ้าว ห้องเขาอะไรอยู่
<laughs> ฮวงข้าวน่ะนะ
อืมให้ไปให้ปลูกสวนตัว
โอ้ เขาเจ้าสิไถปลูก อั่น ปลูกผักปลูกหญ้าล่ะเนาะ เขาเจ้าเอาไฟใส่แล้วก็ไถแล้วบัดนี้
เออ
อืม อันนาพ่อเปลี่ยนนี่เดะซั้นน่ะเบิดแล้วบ่ฮวงข้าว
เบิดอะ
โอ้
เขาเขาจะตำนะเขาเขาจะบุก
อืม อืมอวยแล้วบาดนี้ <laughs> บ่กินข้าวมาซดฮ้อนมาซดร้อนๆแล้วก็ไปเลยบัดนี้
แต่เขา
อิ่มแล้วนะคะ ปู่ ก็เหลือแต่ย่านะคะ
อยากกินข้าวเที่ยง
อืม ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
เขาเรือเท่านี้
กินแบบ
พระเจ้าว่าบ่ตักเขามาไว้ทางหู
อ๋อ กินแบบง่ายๆ
อืม
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอามาอยู่
เขาบ่ได้หลายได้เหรอ
อืมอืม ก็โอเคนะคะ
อืม
ย่าพาบอกว่า ย่าพาบอกว่าข้าวเจ้านะคะ ป้าออนทำไมไม่เอาเข้ามา ไว้หุง เพราะว่าป้าออนสั่งซื้อข้าวเจ้านะคะ สองกระสอบ สองกระสอบ ก็เงินจำนวนหนึ่งพันบาทนะคะป้าออนจ่ายเข้าไป เขาก็สีมาให้สองกระสอบนะคะ เป็นข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลิ เป็นข้าวใหม่นะคะ เดี๋ยวป้าออนจะถ่ายคลิปให้เห็นนะคะ สองกระสอบเขาสีมาให้เรียบร้อยแล้ว อยู่ที่เถียงนาป้าออน เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าออนก็จะเอาเข้ามาไว้อยู่ที่บ้านย่าพากระสอบหนึ่ง เพื่อที่จะเอาไว้หุงกินนะคะ เป็นข้าวใหม่ ข้าวหอมมะลิ ป้าออนก็ต้มนะคะ ต้มให้น้องหมานะคะ วันละ สามถ้วยนะคะ สามถ้วยน้อยๆนะคะ คุณ เอฟ ซี น้องหมาก็กินดีดี โอ้ สีกปลาแดกแล้วบัดนี้ คักบ่ย่าแซ่บเนาะ
อืม
มื้อนี้ข้อยก็เอาไปกินได้แม่ ปลาแดกเจ้าตำใส่ตู้เย็นไว้นะ
อืม
ข้อยก็ไปกินข้าวกับปลาแดกนี่แหละ มื้อนี้หั้น จั่งแม่นแซ่บแหม ข้าวเบิดกล่องหนึ่งเลย อือ สีกปอ
อืม
ปอนหมายถึงปลาแดกเด้อพ่อแม่พี่น้อง สีกปลาแดกกินกับอัน ข้าวเหนียวแซ่บแซ่บอืม
ปลาแดกปลาขอน้อยเนาะ กระปุกใหญ่น่ะ
อา เจ้าหั้นตำแซ่บแน่แม่
อืม
อืม นี่พ่อแม่พี่น้อง แจ่วปลาแดกนี่เห็นบ่ นี่ เห็นแต่หัวปลาข่อแซ่บแซ่บมื้อนี้ป้าออนก็กินข้าวกับแจ่วนี่แหละแซ่บหลาย ก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ